สวัสดีครับผมนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางลายนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมชุดนี้เป็นชุดติดมัดจำนะครับผมติดมัดจำสั่งจองนะครับผม ชุดนี้เป็นชุดติดมัดจำสั่งจองนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้นะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผม หรือว่า add ID Line นะครับผม 0092721904 ตามหลังด้วยตัว N พิมพ์เล็กนะครับผม วันนี้วันที่ 16 นะครับผมสิงหาคมนะครับผมก็จะจัดส่งเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางลายนะครับผม รุ่นระบบติดตั้งนะครับผมให้พี่ทางจังหวัดน่านนะครับผมแล้วก็จะมีรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผมถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับผมยังมีอยู่นะครับผม นะครับรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผมยังมีอยู่นะครับผม ยังมีอยู่อีกหนึ่งเครื่องนะครับผมคันนี้ผมก็จะจัดส่งให้ของพี่ทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะจัดส่งให้จังหวัด ศรีสะเกษนะครับผม วันนี้นะครับผมจะจัดส่งให้ทั้งหมดเลยนะครับผม สองเครื่องนะครับผมชุดติดมัดจำนะครับสั่งจองมานะครับผม เป็นรุ่นระบบรุ่นติดตั้งกับรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผมถ้าใครสนใจก็ยังมีอีกนะครับผม เนี่ยครับ ยังมีอีกนะครับผมแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับถ้าใครสั่งจอง ก็โทรหาผมได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผม รุ่นแฮนด์ยาวนะครับผม เหมือนตัวนี้นะครับผมเนี่ยครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหน้าต่ำนะครับผมตัวบังนะครับผม ถ้าหน้าสูงหน่อยก็จะเป็นอีกเครื่องนึงนะครับผมยังไม่เสร็จนะครับผมถ้าใครสนใจก็ รีบๆสั่งจองมานะครับผมเพราะว่าคิวจะยาวนะครับผมถ้าปลายปีไปนะครับผม ก็ ราคานะครับผมจะแจ้งราคาไปนะครับผมถ้าระบบรุ่นติดตั้งนะครับผมจะอยู่ที่ราคา 37,000 ถึง 39,000 นะครับผม เนี่ยครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันจะเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีรุ่นเห็นยาวนะครับราคา 43,000 ถึง 47,000 นะครับผมตามสภาพตามรุ่นเหมือนกันนะครับผมหรือว่าถ้าจะเป็นคูโบต้าเดิมๆนะครับผม AR 120 ธรรมดานะครับผม จะอยู่ที่ประมาณราคา 33,000 ถึง 35,000 นะครับผม ถ้าเป็นนะครับผม AR 120 L นะครับผมรุ่นรับประกัน1ปีหรือว่ารุ่นรับประกัน6เดือนนะครับผมจะอยู่ที่ราคา 35,000 ถึง 37,000 38,000 นู่นเลยครับผม นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดมัดจำสั่งจองผมมาได้เลยนะครับผม ของดีมีจำนวนจำกัดนะครับผม สวัสดีครับ